ายพันธุ์ที่ 4 ที่ผมอยากจะแนะนำเป็น ไลโอเลตนะ ซึ่งไลโอเลตนี้ผมเคยเลี้ยงมาแล้วครั้งหนึ่งเขามีเสียงที่ไม่ได้น่ารำคาญอะไรเลย เป็นเสียงแบบฟิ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 บเสียงร้องเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ได้เลี้ยงมาแต่ราคาเริ่มต้นเขาอยู่ที่สี green นะ ธรรมดานะครับ สีเขียวอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ ซึ่ง 2,000 บาทนี้สำหรับมือใหม่ก็ ถ้าใครแบบอยากได้เสียงไม่ดังก็เหมาะ แต่ว่าในส่วนของราคาก็อยู่ที่ประมาณนี้ บางคนอาจจะบอกว่าโอ้แพงเกินไป แต่ทางนี้ไลโอเลตเป็นนกแก้วเฉพาะกลุ่มนะครับ เฉพาะกลุ่มอย่างเช่นพวกนกแก้วสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินเที่ยวเลี้ยวทุกที่ ซึ่งวันนี้พี่ก็จะมาพูดถึงในส่วนของนกแก้วขนาดเล็กนะครับ เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราไปที่ตลาดสนามหลวง2ใช่ไหมแล้ว มีน้องทักมาถามในส่วนของราคานกแก้วเลิฟเบิร์ดตอนแรกพี่ไปดูของ นกแก้ว cockatiel นะครับ เพราะว่ามีคนอยากจะเลี้ยงนกแก้ว cockatiel พี่ก็เลยต้องไปดูให้ แล้วก็ไปดูในส่วนของลูกป้อนนกแก้วขนาดเล็กนั่นแหละ พี่จะมาพูดถึงในส่วนของใครที่อยากจะเลี้ยงนกแก้วขนาดเล็กที่แยกสายพันธุ์ไม่ออกโดยทั่วไปแล้วตามที่เราไปพบเจอที่ตลาดสัตว์เลี้ยงเราจะเจอนกแก้ว หงส์หยก นกแก้วเลิฟเบิร์ดและฟอร์พัสนะครับ หลายๆคนก็ ยังแยกไม่ออกที่ว่าทักมาถามอาจจะเป็นมือใหม่อันนี้ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเห็นนกแก้วเลิฟเบิร์ดเป็นฟอร์พัสเห็นฟอร์พัสเป็นหงส์หยก อาจจะจำสับสนกันนกแก้วหงส์หยกจะมีหางยาวจะงอยปากเล็ก ตัวเรียวกว่าเพื่อน ในส่วนของรองลงมาจะเป็นฟอร์พัสฟอร์พัสจะกลมกลมและเรียว ในส่วนของจะงอยปากก็เล็กเหมือนกับนกแก้ว หงส์หยกนะครับ ในส่วนของเลิฟเบิร์ดเลิฟเบิร์ดนี้ตัวกลมจะงอยปากใหญ่และโครงสร้างใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ ในส่วนของหางอาจจะเล็กนิดเดียวนะ อันนี้ก็จะเป็นนกแก้วเลิฟเบิร์ดตามลักษณะของตัวหรือสีสันยกให้เป็นนกแก้วเลิฟเบิร์ดนะ สีสันเยอะกว่าเพื่อน แต่ทั้งนี้ ไม่ใช่ว่าจะมีแค่ 3 สายพันธุ์นะครับสำหรับนกขนาดเล็กที่มือใหม่อยากจะเลี้ยง แต่ว่า สายพันธุ์ที่ 4 ที่ผมอยากจะแนะนำเป็น ไลโอเลตนะ ซึ่งไลโอเลตนี้ผมเคยเลี้ยงมาแล้วครั้งหนึ่งเขามีเสียงที่ไม่ได้น่ารำคาญอะไรเลย เป็นเสียงแบบฟิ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 บเสียงร้องเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ได้เลี้ยงมาแต่ราคาเริ่มต้นเขาอยู่ที่สี green นะ ธรรมดานะครับ สีเขียวอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ ซึ่ง 2,000 บาทนี้สำหรับมือใหม่ก็ ถ้าใครแบบอยากได้เสียงไม่ดังก็เหมาะ แต่ว่าในส่วนของราคาก็อยู่ที่ประมาณนี้ บางคนอาจจะบอกว่าโอ้แพงเกินไป แต่ทางนี้ไลโอเลตเป็นนกแก้วเฉพาะกลุ่มนะครับ เฉพาะกลุ่มอย่างเช่นพวกนกแก้ว มองหรือพวกในส่วนของแบบ crimson อย่างนี้มันเป็นนกแก้วเฉพาะกลุ่มที่คนรักจริง ๆ เขาจะซื้อมาเลี้ยงแต่ทั้งนี้เราจะมาพูดให้รู้ว่านกแก้วหงส์หยก เลิฟเบิร์ดและฟอร์พัสนี้ในส่วนของราคามีราคาที่ถูกมากๆตามที่เราไปพบเจอตามตลาดสัตว์เลี้ยงเลยนะครับโดยทั่วไปแล้วนกแก้วหงส์หยกตามที่ทุกคนเห็นนี้ลูกป้อนอาจจะเจอบางร้านนะครับราคาจะเริ่มต้นที่100 บาทแต่ทั้งนี้70 บาทก็ยังมีแต่ว่า ในส่วนของราคานกแก้วหงส์หยกอย่าไปต่อนะ100 150 บาทนี้ทุกคนรู้ไหมแต่ก่อนมันไม่ใช่ราคานี้ช่วงนี้มันราคาตกมากๆเลยแต่ในส่วนของคนที่แบบอยากจะเริ่มเลี้ยงสำหรับหงส์หยกนี้ราคาอาจจะค่อนข้างถูกหน่อยนะครับก็เราสามารถซื้อมาลองดูในการผสมพันธุ์เพราะว่าแก้วหงส์หยกนี้ชอบอยู่กันเป็นกลุ่มนะเป็นนกสังคมนะครับถ้าเราจะเลี้ยงอ่ะเราเอางบไปประมาณสัก 1,000 บาทเราอาจจะได้ประมาณ4ตัวก็ได้ที่เหลือเราไปซื้อกรงซื้ออาหารพวกนกแก้วหงส์หยกนี้เขาจะกินพวกเมล็ดธัญพืชต่างๆเล็กๆนะครับอาหารเขาไม่ได้กินเยอะแยะขอแค่มีน้ำสะอาดถ้าใครอยากเพาะก็เอาลังเพาะเข้าไป โอเคทุกคนเมื่อกี้นี้แฮปปี้บินไปเกาะในส่วนของไฟกกนกของพี่นะครับเราต้องไปเอาเขามาเผื่อเขาไปแทะอะไรต่างๆนะครับเขาจะขึ้นหัวพี่จริงๆอ่ะนกแก้วหงส์หยก เขาไม่ได้เลี้ยงอะไรมากมายนะครับเขาทนกับสภาพอากาศได้ค่อนข้างดีมากๆทนกับสภาพอากาศได้แบบบ้านเราได้สบายเลยเราให้ดอกหญ้าให้ในส่วนของผักผลไม้เขาก็กินง่ายนะสำหรับนกแก้วหงส์หยกราคาก็ถูกมากๆสายพันธุ์ที่2ก็จะเป็นในส่วนของนกแก้วเลิฟเบิร์ดซึ่งเลิฟเบิร์ดนี้มันก็น่าสนใจในส่วนของสีสันนะสีสันของนกแก้วเลิฟเบิร์ดนี้ค่อนข้างที่จะมีเด่นชัดในส่วนของ1ตัวมี3มี4สีก็ยังมีสีเขียวสีเหลืองสีขาวสีม่วงสีฟ้าสีอะไรที่ผสมกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ในส่วนของสีขาวอาจจะหายากหน่อยนะเพราะว่าพี่เคยไปเห็นครั้งหนึ่งราคาอาจจะพุ่งสูงถึง 1,200 บาทเลยนะครับยิ่งพวกที่แบบไม่มีขอบตาราคายิ่งแพงนะครับทุกคนดูแฮปปี้มากวนพี่แล้วนะทุกคนพี่กำลังชงอาหารให้ก็ในส่วนของเลิฟเบิร์ดถ้าอยากได้ลูกป้อนช่วงนี้จะเริ่มต้นที่ถ้าตลาดจตุจักรตามคลิปวิดีโอที่ทุกคนเห็นนะ ราคาจะเริ่มต้นที่300นะครับแต่ในส่วนของ ตัวโตก็จะอยู่ที่400นะครับเพราะว่าพวกนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์บางร้านอาจจะอยู่ที่300ตามที่ทุกคนเห็นนี้อาจจะเป็นสีขอเรียกเป็นสี normal พวกธรรมดาไม่ว่าจะเป็นสีเขียวจะงอยปากสีแดงจริงๆพวกนี้มันแพงนะบางตัวอาจจะเป็นสีโอปไลพวกนั้นอาจจะแพงขึ้นมาหน่อยแต่ทั้งนี้ใครอยากจะเพาะเลี้ยงพวกนกแก้วเลิฟเบิร์ดนะก็ลองไปดูได้เลยนะครับอาจจะได้ในส่วนของราคาถูกลูกป้อนก็ถูกมากๆแต่ว่าถ้าจะเพาะพันธุ์นกแก้วเลิฟเบิร์ดเขาค่อนข้างที่จะมี อารมณ์ที่ดุนะในการจับเข้าคู่หรือรังเพาะไม่เพียงพอเขาจะจิกกันเสียชีวิตได้เลยนะครับทุกคนแต่ทางนี้ก็ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเลิฟเบิร์ดนี้เวลาเขาได้เข้าคู่จับตามที่ผมบอกไปแย่งรังเพาะกันบางคนอาจจะจิกกัดกันจนเสียชีวิตแต่คู่ไหนที่เขายังไม่เข้าคู่และจะขึ้นโคมกันน่ะระมัดระวังด้วยเพราะเขาจะจิกกัดกันจนเสียชีวิตได้นั่นเอง อาหารการกินของนกแก้วขนาดเล็กเราสามารถให้เมล็ดธัญพืชทั่วไปขอแค่มีน้ำสะอาดให้เขาได้เล่นได้บางคนอาจจะเอากระจกเข้าไปให้เขาแต่งกรงด้วยนะแต่พวกนกแก้วเลิฟเบิร์ดเขาชอบแทะมากๆเราอาจจะไม่มีตังค์ซื้อพวกของเล่นเราก็ให้เป็นกิ่งไม้ก็ได้กิ่งไม้พวกลูกหมึกพวกต้นกะเพราอะไรแบบนี้เขาชอบมากๆเลยนะครับสำหรับ ที่แบบเราจะเอาไว้ในกรงให้เขากัดแทะนั่นเองทุกคนประหยัดงบประหยัดค่าใช้จ่ายแต่ว่าถ้าเอามาตอนเล็ก ทุกสายพันธุ์เราจะต้องกินอาหารลูกป้อนนะครับเพราะว่าอาหารลูกป้อนเป็นอาหารที่เริ่มให้เขากินตั้งแต่เป็นลูกป้อนก็ต้องเป็นอาหารลูกป้อนตามสูตรที่เราจะเลี้ยงเขานั่นเองทุกคนแต่ทางนี้ก็ ระมัดระวังด้วยในการป้อนเพราะว่าอาจจะทำให้นกของเราไม่ย่อยได้นะครับก็จะฝากไว้เป็นประมาณนี้ในส่วนต่อมาก็จะเป็นนกแก้วฟอร์พัดนกแก้วฟอร์พัดตามที่ผมไปเห็นเป็นประมาณนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวโตหรือในส่วนของลูกป้อนนะราคาของเขาก็ยังอยู่ที่ประมาณ 600 ถึง 800 บาทนะครับแต่บางร้านอาจจะอยู่ที่ 500 ถึง 400 บาทก็ยังมีนะครับแต่ในส่วนของราคาขนาดเล็ก ถ้าเราไปเจอในช่วงนี้คือถูกหมดเลยนะครับในส่วนของสี เราค่อยไปดูอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าสีที่สูงอาจจะเป็นพวก สีเหลืองสีขาวสีฟ้าอาจจะอยู่ที่ 800 ถึง 900 บาทนะครับสำหรับฟอร์พัดแต่ช่วงนี้เวลาเขาเหมารวมขาย ก็จะมีพวกแบบสีฟ้าสีเขียวแจมกันไปในส่วนของราคาเราก็ต้องดูอีกครั้งหนึ่งแต่ว่า พี่บอกทุกครั้งเลยว่าในการเลือกซื้อนกในส่วนของราคาไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเราสนใจ นกที่เราจะเลี้ยงจริงๆหรือสายพันธุ์ที่เราจะเลี้ยงเรื่องราคาเราตัดทิ้งเราจะไปเจาะจงในส่วนของรูปร่างนกและก็การตื่นตัวของนกจะงอยปากเป็นยังไงตาเป็นยังไงขนเขาเป็นยังไงบ้างแต่ฟอร์พัดเขาจะมีสีตามที่เราเห็นจะเป็นเขียวเหลืองขาวแล้วก็สีฟ้านั่นเองแต่พวก turquoise พวก mauve พวกอะไรจะแยกออกไปอีกราคาอาจจะสูงกว่าประมาณสัก 300-400 หรือ 1,000 บาทนั่นเองแต่ทางนี้ถ้าแบบเราอยากได้ดีๆก็มีฟาร์มที่เขาเพาะเลี้ยงขึ้นมาจริงๆแล้วก็สุขภาพแข็งแรงก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ขึ้นไปเลยนะครับแต่ทางนี้ก็นั่นแหละให้เราเลือกซื้อดีๆว่าเราอยากได้สายพันธุ์ไหนมาเลี้ยง3สายพันธุ์นี้ถามว่าให้พี่ชอบสายพันธุ์ไหนในการปล่อยบินอิสระ ในการปล่อยบินอิสระของนกเล็กตามที่พี่เลี้ยงมาหรือทุกคนได้ ติดตามได้เห็นนี้พี่จะยกให้ฟอร์พัทนะครับแต่ทางนี้เลิฟเบิร์ดกับหงหยกใช่ว่าจะบินอิสระไม่ได้แต่ในส่วนของผมชอบนกแก้วฟอร์พัทเขาเลี้ยงง่ายแล้วก็ในส่วนของสุขภาพเขาค่อนข้างที่จะอึดมากๆเลยถ้าแสดงเราต้องไปหาหมอในการฝึกเขาค่อนข้างที่จะนิ่งกว่าสายพันธุ์อื่นด้วยซ้ำมั้งแต่ในส่วนของเลิฟเบิร์ดเขาก็มีขอบตาไม่มีขอบตาแต่ทางนี้ผมยังไม่เคยเลี้ยงในส่วนเคยเลี้ยงขอบตาแล้วแล้วก็ไม่เคยเลี้ยงไม่มีขอบตาก็เคยเลี้ยงแต่ยังไม่เคยปล่อยบินอิสระนะครับก็ในส่วนของฟอร์พัทจะยกให้เป็นอันดับหนึ่ง เลิฟเบิร์ดที่พี่ไปเห็นพี่ๆเขาปล่อยบินอ่ะก็ยกให้อันดับ2หงหยกยังไม่เคยเห็นที่เขาปล่อยบินอิสระเลยนะครับแต่ว่าหงหยกก็ปล่อยบินได้ถ้าเรา ฝึกเขาให้เชื่องฝึกเขาให้มากพอนะครับทุกคนแต่ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเหมือนเดิมว่าเราชอบอะไรสีไหนสายพันธุ์อะไรก็ลองไปดูได้เลยนะครับพี่ก็แนะนำเป็นประมาณนี้ว่า พี่จะให้อาหารเจ้าแฮปปี้แล้วนะเดี๋ยวเอาแฮปปี้มาให้ดูแฮปปี้อยู่ที่3 เดือนอาทิตย์กว่าแล้วนะเดี๋ยวพี่ไปเอาแฮปปี้มาให้ดูนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็มีแค่เจ้าแฮปปี้ตัวเดียวนะที่เป็นนกแก้วเขาเป็นนกแก้วขนาดใหญ่นะครับมีชื่อเรียกว่า Blue and Gold Macaw นะครับที่ตั้งชื่อเขาว่าแฮปปี้นั่นเองซึ่ง Blue and Gold Macaw ตามที่ทุกคนเห็นนี้หรือพี่ๆที่ทักมาถามในส่วนของราคาหรืออะไรอ่ะพวกนี้เขามีราคาอยู่ที่ประมาณ 40,000 ถึง 45,000 เลยนะครับถ้าใครอยากจะเลี้ยงพวกนี้ อายุเขาค่อนข้างจะยืนยาวนะถ้าเราเลี้ยงเราก็ต้องแบบดูแลเขาให้ดีเขาก็จะเชื่องหน่อยถ้านกเชื่องอ่ะเราก็จะเลี้ยงสบายหน่อยแต่ถ้านกไม่เชื่องจิกกัดนะเราก็ไม่อยากเลี้ยงแต่ทางนี้ในการเลี้ยง นกเราก็ต้องเอาความก็ต้องใส่ใจเขาให้มากให้เวลาเขาวันละประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ยังดีนะครับแต่นี้เริ่มดื้อแล้วครับแฮปปี้อยู่ในช่วงของวัยวีนผมก็กำลังฝึกเขาอยากให้เขาบินอิสระได้เดี๋ยววันศุกร์ก็จะพาไปดูพี่ๆเขาปล่อยบินแต่แฮปปี้ยังบินไม่ได้นะบินไม่ได้หมายถึงยังปล่อยบินอิสระไม่ได้เพราะอาจจะหลุดได้นะครับให้บินในบ้านไปก่อนฝึกให้เขากินอาหารกับผมไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตทุกคนเป็นประมาณนี้สำหรับใครที่มีความคิดเห็นหรืออยากได้นกแก้วขนาดเล็กก็ทักมาสอบถามได้ว่าวันเสาร์นี้ผมไปซื้ออาหารให้แฮปปี้นะครับแฮปปี้ก็เริ่มดื้อแล้วนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วแฮปปี้ แฮปปี้ครับไหนยกปีกเร็วยกปีกบ๊ายบาย
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่